ก็วันนี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยการตกแต่งผนังด้วยกระจกเงานะครับ ที่เขาเรียกว่ากระจกเงาตัดลายนะฮะซึ่งจุดเริ่มต้นของการตกแต่งผนังไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเริ่มจากการที่เราเนี่ยเห็นนะครับจุดหนึ่งในบ้านของเรานะครับ มันเป็นจุดที่เชื่อมต่อนะครับเป็นทางเดินที่เชื่อมต่อระหว่างห้องนั่งเล่นเนี่ยไปที่ห้องครัวซึ่งเป็นช่วงของหลังบ้านนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่แคบที่สุดของบ้านนะครับ เนื่องจากมันเป็นช่องทางเดิน ทีนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะทำยังไงก็ได้ให้มันเนี่ยรู้สึกว่าเออมันมีความสว่างขึ้นแล้วก็ดูกว้างขึ้นนะครับ ก็เลยตกผลึกเป็นว่ากระจกนี่แหละเป็นคำตอบที่ดีที่สุด แต่ว่าการที่เราจะติดกระจกธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยมันก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยมันก็อาจจะธรรมดาไป เราก็เลยไปหาข้อมูลครับ เริ่มจากศึกษาหาข้อมูลก่อนเลยว่าเราเนี่ยอยากได้ลักษณะกระจกแบบไหนนะครับ ก็ไปหา inspiration ก่อนเลยนะครับ ผมก็คือไปหา inspiration ต่างๆเนี่ยใน Pinterest มานะครับว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้แบบนี้นะอ่ะเมื่อผมเนี่ยได้แบบที่ต้องการนะครับ ผมก็ไปทำการหาข้อมูลในไทยก่อนนะครับ ผมว่าโอเค งบประมาณที่เขารับทำกันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่างบประมาณงบประมาณที่รับทำเนี่ยในไทยเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ถือว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ประมาณตามที่เขาโฆษณาไว้เนี่ยกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างสูง คืออันนี้เนี่ยเข้าใจได้ครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของทั้งเรื่องของงานดีไซน์นะครับผมการวัดขนาดอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้งานเนี่ยออกมา perfect แล้วก็สมบูรณ์สวยกับที่เจ้าของบ้านเนี่ยคาดหวังนะครับ อันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันก็เลยเป็นมูลค่าที่สามารถที่จะ add ขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะลองหาผู้ผลิตนะครับ ผู้ผลิตกระจกเนี่ยโดยตนเองที่อยู่ในไทยดูพอดีว่าเราเคยรู้จักโรงงานกระจกอยู่โรงงานหนึ่งนะครับ ซึ่งโรงงานกระจกเนี้เนี่ยเขาเคยตัดตัดกระจกที่เป็น top โต๊ะเนี่ยมานะครับผมเราก็เลยลองติดต่อโรงงานดูนะครับว่าสามารถที่จะทำกระจกเนี่ยตาม pattern แบบนี้ได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าหนึ่งนะครับสิ่งที่เขาบอกก็คือเขาสามารถทำได้ แล้วก็ประเมินราคา แล้วก็เขาก็ประเมินราคามาให้นะครับ ซึ่งราคาที่เขาประเมินเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าที่เราหาข้อมูลมานะครับผมว่าเออเขาถ้าเกิดว่าเรามีให้ให้ให้ผู้รับเหมาเนี่ยมารับทำทั้งหมดเนี่ยราคาจะประมาณเท่าไหร่ที่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยก็ดีกว่าในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเจ้าตัวเจ้าโรงงานที่เขาบอกเขาสามารถทำได้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการนะครับ ก็คือว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยขึ้นแบบให้เขานะครับ การขึ้นแบบหมายความว่าไง เราต้องการเอาแผ่นไม้หรือว่าแผ่นอะไรมาก็ได้นะครับผมเพื่อมาตัดเป็นตัวอย่างนะครับผมว่ากระจกแต่ละชิ้นที่เราต้องการเนี่ยมีขนาดอยู่ที่เท่าเท่าไหร่นะครับ โดยเอาเจ้าตัวไม้เนี่ยที่เราตัดเป็นขนาดเนี่ยเป็น pattern ให้เขานะครับผมแล้วเขาจะตัดตามขนาดตรงนี้นะครับ โดยเขาบอกว่าเขาเคยตัดงานมาเนี่ยตาม ตามที่ลูกค้าต้องการเนี่ยแต่ปรากฏว่ามันเนี่ยมันมีปัญหาชิ้นงานเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยทำ pattern เข้าไปให้เขาซึ่งเราก็บอกว่าเฮ้ยตายแล้วเรารู้สึกว่างานมันจะยิ่งยิ่งแบบว่ายิ่งใหญ่ขึ้นอ่ะคือกลายเป็นว่าเราจะต้องไปหา material ที่เป็นไม้แล้วก็มาตัดเป็น pattern ก่อนถึงจะส่งไปให้โรงงานแล้วโรงงานเนี่ยถึงจะตัดมาให้ตามขนาดที่เราต้องการซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นการการการทำที่ยุ่งยากแล้วถ้าเกิดว่าเราไปจ้างบริษัทข้างนอกมาเนี่ยคือเขาก็จะทำเหล่านี้ให้เสร็จสรรพนะครับแต่ว่าเราเนี่ยลองเลือกที่จะคุยดูมันก็เลยมีขั้นตอนแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับถามว่าโรงงานผิดไหมนะครับคือต้องบอกว่าผมเนี่ยเคยทำเจ้าตัวราวบันไดที่บ้านนะครับเป็นแบบกระจกเราก็ให้ผู้รับเหมาเนี่ยเขามาทำไอ้เจ้าตัวกระจกที่เป็นราวบันไดให้เหมือนกันนะครับการที่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็เอาแผ่นไม้เนี่ยมาขึ้นเป็น pattern เหมือนกันนะครับแล้วถึงส่งมาให้โรงงานเนี่ยตัดตาม pattern นะครับซึ่งผมก็เลยมองว่าอ่ะโอเคงั้นแสดงว่าวิธีการที่ขึ้นรูปแบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ไม่ได้แปลกอะไรที่ทางโรงงานเขาจะเรียกขอแบบนี้มันก็เลยเกิดเป็นให้เราเนี่ยก็อยากได้อ่ะจะทำยังไงดีนะครับสิ่งที่เราทำต่อก็คือเราไปคุยกับโรงงานที่จีนครับอ่ะอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยผมเองเนี่ยเคยสั่งซื้อสินค้านะครับหรือว่าสั่งของเนี่ยนำเข้าจากจีนมาอยู่แล้วนะครับหลายชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะหาร้านหรือว่าหาโรงงานที่เขาพอที่จะรับทำได้เนี่ยมันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับเราก็ search หาจากในเถาเป่าเนี่ยแหละครับว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะเอารูปไป search หาก็ได้ครับในเถาเป่าแต่นะครับผมสิ่งที่ยากก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องสนทนากับเขาครับเป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องมือในการสนทนาเนี่ย Google Translate หรือว่าอะไรเนี่ยมันค่อนข้างดีขึ้นนะครับผมกว่าแต่ก่อนนะแต่ว่ามันก็เป็นการยากอยู่ดีนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยพอคุยกับทางโรงงานจีนเนี่ยเขาบอกว่าโอเคเขาสามารถทำให้ได้นะครับผมและสิ่งที่เขาทำให้ผมเนี่ยประทับใจก็คือว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะหนึ่งก็คือออกแบบนะครับผมแล้วก็ตัดตามขนาดที่เขาออกแบบไว้ให้ได้นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องขึ้นแผ่นไม้อะไรเลยสิ่งที่เขาขอนะครับผมก็คือสิ่งที่เขาขอนะครับอย่างเดียวก็คือขนาดความกว้างความสูงของพื้นที่ที่เราจะติดตั้งนะครับผมโดยเขาบอกว่าหน่วยที่เขาขอเนี่ยในการวัดพื้นที่เนี่ยเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำงานเนี่ยสเกลแบบนี้เนี่ยเขาขอทำงานเป็นหน่วยมิลลิเมตรต้องบอกว่าค่อนข้างเป๊ะนะครับสำหรับตรงนี้ทีนี้เนี่ยเมื่อเราให้พื้นที่ไปนะครับเขาก็กลับไปนะครับเขาก็ไปกลับไปวาดแบบให้เรานะครับคือเราเนี่ยส่งรูปตัวอย่างไปเขาบอกว่าเราอยากได้ประมาณนี้นะครับเขาก็กลับไปวาดขึ้นเป็น pattern แบบมาให้นะครับผ่านทางเข้าใจว่าเป็นโปรแกรมในการวาดของเขานะครับว่าโอเค pattern นี้ประมาณนี้นะคุณประมาณนี้อย่างนี้คุณโอเคไหมนะครับผมซึ่งดับซึ่งดับแรกที่เราได้มานะครับเรารู้สึกว่าเจ้าตัวความกว้างของกระจกเนี่ยหรือว่าเส้นของกระจกเนี่ยมันเยอะเกินนะครับคือเขาซอยกระจกเนี่ยค่อนข้างเยอะเกินนะครับเราก็เลยบอกว่าขอ ลดความถี่ของช่องกระจกหน่อยนะครับเขาก็เลยอ่ะจัดให้มาเป็น draft ที่สองก็คือเป็นรูปตามนี้นะครับอ่ะเป็น draft ที่สองก็คือออกมาเนี่ยประมาณแบบนี้เลย ซึ่งเมื่อได้รูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับเขาก็ไปคิดคำนวณมานะครับผมว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็อาจจะต้องคุยกับเขาเล็กน้อยนะครับบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยู่ไทยนะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลมคุณได้นะครับแล้วก็เนื่องจากกระจกนะครับแต่ละแผ่นเนี่ยขนาดไม่เท่ากันนะครับสิ่งที่เรารบกวนเขาก็คือว่าคุณช่วยเขียนตัวเลขนะครับผมลงไปในแบบนะครับว่ากระจกใบกระจกใบที่หนึ่งเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนนะครับผมแล้วให้คุณเนี่ยเขียนตัวเลขตัวนั้นนะครับผมลงไปในกระจกด้วยหลังจากที่คุณตัดเสร็จแล้วนะครับซึ่งเขาบอกว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับเขาสามารถทำให้ได้ทุกอย่างนะครับแล้วเขาก็เอาสีของกระจกมาให้เลือกนะครับตอนที่เอาสีกระจกมาให้เลือกเนี่ยผมยังถามเขาเลยนะครับถ่ายรูปที่บ้านมาให้เขาดูเลยนะครับบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นบ้านสไตล์แบบนี้นะครับตกแต่งประมาณนี้จุดที่เราติดตั้งเนี่ยอยู่จุดนี้คุณแนะนำสีไหนนะครับผมเขาก็แนะนำสีมานะบอกว่าให้แนะนำสีนี้อ่าถ้าเกิดว่าเป็นอีกสีนึงเนี่ยมันอาจจะมืดจนเกินไปนะครับเขาก็แนะนำมานะครับก็ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็น interior ไปด้วยในตัวแหละนะพูดง่ายๆทีนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นครับก็คือเขาคิดคำนวณมาราคาที่เขาคิดมาเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต่างกว่าประเทศไทยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าต่างในแง่ของราคาที่อาจจะถูกกว่านะครับเนื่องเนื่องจากว่าโรงงานเขาเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะถูกกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเราอย่าลืมว่าการที่เราสั่งจากของจากจีนเนี่ยมันจะมีเรื่องของค่าในการขนส่งนะครับผมที่นำเข้าจากจีนด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่ากระจกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็สิ่งที่กังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรากลัวว่าเรากลัวว่าของมันจะแตกครับเพราะว่ากระจกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างบอบบางนะครับเรากลัวมากเลยว่ามันจะแตกเราก็พยายามย้ำเขานะครับบอกว่าเฮ้ยคุณช่วยแพ็คให้มันดีที่สุดได้ไหมนะครับเราก็พยายามบอกไปว่าเนี่ยเราอยู่เมืองไทยนะเราเคลมคุณไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเราต้องขนส่งเนี่ยผ่านทางคาโก้นะครับเขาก็โอเคเขาเข้าใจเขาบอกว่าเฮ้ยเขาทำมาบ่อยแล้วไม่ต้องไม่ต้องกังวลไปนะครับซึ่งการคุยทั้งหมดนี้เป็นการคุยภาษาจีนนะครับก็อาจจะคุยช้าสักนิดนึงนะครับต้องบอกว่าการที่ผมอ่ะมาเล่าย่ออย่างนี้เนี่ยผมเนี่ยคุยกับเขาเนี่ยใช้เวลาทั้งสิ้นสองสัปดาห์นะครับผมไม่ใช่ว่าคุยเนี่ยวันเดียวไม่ได้คุยเนี่ยแล้วจบภายในวันเดียวนะครับการที่คุยทั้งหมดที่มาเล่าเนี่ยคุยกับเขาเนี่ยคุยกับเขาเนี่ยยาวนานถึงสองสัปดาห์นะครับกว่าจะได้ข้อสรุปนะครับแล้วก็ความเข้าใจตรงกันทั้งหมดนะครับซึ่งในที่สุดเนี่ยเราก็ได้มานะครับโดยการขนส่งจากคาโก้โดยการขนส่งจากคาโก้หรือว่าชิปปิ้งเนี่ยเราก็เลือกให้ขนส่งเนี่ยมาผ่านทางเรือนะครับเพราะว่าค่าขนส่งเนี่ยมันจะได้ถูกกว่านะครับแต่ว่าของเนี่ยก็อาจจะได้ยาวนานหน่อยนะครับเพราะว่าต้องรอเวลาสักประมาณเกือบเดือนนะครับประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยกว่าจะได้ของนะครับสำหรับการนำเข้าตรงนี้นะซึ่งหลังจากที่เราได้ของมานะครับก็เอามาแกะแล้วก็ติดตั้งนะครับตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมเนี่ยได้ทำการติดตั้งไปนะครับอันนี้เนี่ยก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่า story ของการที่เราเนี่ยตกแต่งกระจกแบบนี้เนี่ยแล้วเราเนี่ยเลือกที่จะ นำเข้ามาด้วยเนี่ยมีความยากง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับและการที่คุยกับโรงงานที่ผลิตกระจกในเมืองไทยเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผมหรือว่าบางโรงงานเนี่ยอาจจะมีเทคโนโลยีที่ไม่ต้องทำแบบที่ผมต้องการก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะครับบางทีเนี่ยผมอาจจะหาข้อมูลในไทยน้อยเกินไปนะครับผมยังไงเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็ลองคุยกับทางโรงงานเขาดูคุยกับทางโรงงานในไทยดูนะครับโรงงานกระจกในไทยเนี่ยมีหลากหลายเจ้านะครับก็ลองคุยดูว่าสามารถทำแบบนี้ได้ไหมนะครับก็จะลดขั้นตอนในการคุยกับต่างคุยกับจีนเนี่ยลดลงลงไปเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าต้องบอกว่างานที่ผมเนี่ยได้มาก็ถือว่าประทับใจแล้วก็พึงพอใจมากนะครับสำหรับตรงนี้ก็โอเคยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ